คันนี้นะครับพี่หนุ่มใส่ชุดแต่งนะครับของ Maximus มาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าดูเนาะตัวยางเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม นะลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับของ Bridgestone เลยนะวันนี้นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้นะครับลดราคาเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพิเศษเลยนะครับจัดไฟแนนซ์เป็นฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องดาวน์เลยนะครับ
ดีออโต้
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หนุ่มนะครับภัทรกรนะครับที่ ดี Auto Used Car นะครับอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับพี่หนุ่มก็จะมารีวิวรถนะครับให้เพื่อนๆนะครับลูกค้าทุกคนนะครับได้ชมนะครับเป็น Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเป็นรถเข้าใหม่เลยนะครับเพิ่งมาถึงเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่หนุ่มจะมารีวิวให้ดูนะครับกับ Almera คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมสำหรับ Almera นะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับคันนี้เลยเป็นรถลำดับเดียวปี สองพันยี่สิบ นะครับผมนะฮะคันนี้นะครับเป็นสีขาวเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับ Almera Turbo เนี่ยตอนนี้นะครับพี่หนุ่มขายดีมากเนาะคันนี้เป็นสีขาวนะฮะสีขาวมุกนะครับผมคันนี้นะครับพี่หนุ่มใส่ชุดแต่งนะครับของ Maximus มาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าดูเนาะนะครับเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับนะฮะไฟหน้าก็เป็นทรงแบบนี้เลยโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้า V shape แบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับทรงสปอร์ตก็เป็นสัญลักษณ์ของอ่า Almera Turbo นะครับรุ่นใหม่นะครับที่ดูแบบสวยนะครับผมด้านล่างนะครับจะมีช่องสำหรับใส่ตัดหมอกเพิ่มเติมด้วยเนาะตรงนี้เผื่อลูกค้าท่านใดอยากไปใส่เพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวเราไล่มาด้านข้างเนาะด้านข้างตัวนี้นะครับก็รุ่น E เนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับนะฮะเป็นแม็กตัวนี้เลยเดิมจากโรงงานเนาะตัวยางเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม นะลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับของ Bridgestone เลยนะยางยังใหม่ๆนะครับตัวนี้ลูกค้าใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับเป็นขอบ สิบห้า นะครับเดิมจากโรงงานนะฮะคันนี้นะครับมีชุดแต่งก็จะมีด้านหน้านะครับด้านข้างมาให้เรียบร้อยเป็นสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ของ Maximus เนาะจริงๆแล้วของพี่หนุ่มมีหลายคันนะมีชุดแต่งทั้ง ได เอส ทั้ง Maximus มีให้เลือกอีกสองคันนะฮะแต่นี้เดี๋ยวมาดูคันสีขาวกันก่อนนะครับโอเคนะครับไล่มาด้านข้างอย่างเงี้ยตรงนี้ประตูก็จะเป็น Smart Keyless แล้วนะครับมีปุ่มกดให้ตรงนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นกุญแจเราไม่ต้องไขละใช้กดปุ่มได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวภายในเราไปดูกันอีกทีเนาะ เลื่อนมาด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้ลูกค้าจะใส่อ่าเป็นครอบไฟมาให้นะครับตรงรุ่นแบบนี้ก็จะตัดกับสีขาวเนาะนะฮะไฟหลังคันนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับชุดแต่ง Maximus สวยตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันด้านหลังนะครับแบบนี้เลยนะฮะชุดแต่งจะมีท่อคู่มาให้นะครับจะมีท่อคู่แบบนี้มาให้แล้วก็จะมีทับทิมหลังมาให้ด้วยแล้วก็เป็นท่อคู่สวยครับคันนี้นะครับติดตั้งกล้องหน้าหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะนะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะรถใหม่ปี สองพันยี่สิบ สีสันเต็มครับไม่ต้องเก็บอะไรสีเดิมนะฮะเดิมทั้งคันเลยนะครับผมแล้วก็ได้รถลำดับเดียววิ่งน้อยด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่า Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อี แอล มีอะไรบ้างไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับนะฮะเดี๋ยวเราพี่หนุ่มพามาดูภายในของ Almera Turbo คันนี้เนาะภายในเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะจัดเรียงอุปกรณ์ให้ดูสปอร์ตมากนะครับ โดยเฉพาะพวงมาลัยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับพวงมาลัยคันนี้จะเป็น V shape แล้วเนาะจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับทำให้เราดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ส่วนอุปกรณ์ด้านตรงกลางเนี่ยก็จะมีนะครับ ด้านบนก็จะเป็นวิทยุนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับผม ถัดลงมาตรงกลางตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของแอร์นะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับผมใช้หมุนใช้งานง่ายมากครับผมนะฮะมีตำแหน่งของแอร์แล้วก็ด้านล่างถัดลงมานะครับ ตรงนี้จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี power outlet นะครับ ตรงนี้ก็ตอนนี้ใช้เสียบกล้องอยู่ครับ ติดตั้งกล้องหน้ามาให้เนาะ หน้าหลังที่พี่หนุ่มบอกไปนะครับ ถัดลงมาตรงด้านกลางก็จะเป็นตำแหน่งของเกียร์นะครับ ตรงนี้ด้ามจับก็กระชับมือครับ หัวเกียร์เป็นหนังให้เรียบร้อยนะ มีปุ่ม push start อยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ตรงนี้เลยใช้งานง่ายมากนะครับ ตำแหน่งวางแก้วนะครับ ด้านหน้ามีมาให้ สี่ จุดนะครับ ด้านหลังอีก สอง จุดเนาะ แล้วก็มีเท้าแขนกลางมาให้สำหรับคันนี้เท้าแขนกลางเนี่ยหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเนาะนะครับ คันนี้ภายในอ่ะก็ดูแบบเป็นโทนสีดำเนาะ เพราะว่ารถสีขาวก็จะดูแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ ส่วนตัวเบาะตัวนี้ก็สวยครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยใช้ลำดับเดียวเนาะ เป็นรถมือเดียวนะฮะ เนี่ยเบาะดูสวยๆเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าพี่หนุ่มลืมบอกนะครับ ตัวนี้มีถุงลมคู่หน้านิรภัยมาให้แล้วนะครับ ก็คือถุงลมนะครับ ฝั่งผู้โดยสารกับฝั่งคนขับนะครับ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ให้แล้วนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ โอเคครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยเนาะนะครับผม อ่ะด้านหลังเนี่ยจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับคัน Almera Turbo คันนี้นะครับ เบาะข้างหลังก็เป็นโทนสีดำเหมือนกันเนาะ เบาะก็สวยครับ ตัวนี้จะมีสีดำแล้วก็ตัดคลิปด้วยสีเบจตรงนี้นะครับ ให้ดู soft ลงนิดนึง ด้านหลังก็โอเคนะ นั่งสบาย คือจริงๆแล้วพี่หนุ่มชอบ Almera Turbo เนี่ย เพราะว่ารถเนี่ยดูทรงสปอร์ตแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเก็บสัมภาระกัน ห้องเก็บสัมภาระก็กว้างมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเรารีวิวกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่ารถเข้าใหม่เนาะ โอเคนะฮะ อันนี้จะเป็นห้องเก็บสัมภาระนะของตัว Almera Turbo คันนี้นะครับผมก็ค่อนข้างกว้างเลยครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ภายในเนี่ยก็ดูเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไร คันนี้ยางอลงยางอะไหล่อยู่ครบเนาะนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับตำแหน่งนะครับ ความเดิมของรถคันนี้กันว่าเดิมแค่ไหนครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูความเดิมของคันนี้กันนะ เดี๋ยวพี่หนุ่มตัวอย่างให้ดูนะ ไม่อยากแกะเลยแกะยากมากครับ นี่เลยนะครับผมให้ดูเม็ดอาร์คแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสังเกตดูนะครับ เม็ดอาร์คจะเป็นเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยของ D Auto Used Car เราให้ดูแบบนี้เลยนะครับ อันนี้พี่หนุ่มให้ดูตัวอย่างนะ รถคันนี้พี่หนุ่มการันตีเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือประตูหน้าฝั่งขวาอันนี้เปิดตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม มา สีสวยมากเลยครับ พี่หนุ่มจะบอกคันนี้นะฮะ นี่เลยครับห้องเครื่อง อันนี้รถเข้าใหม่เลยนะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ดูเลยนะครับ เรามาดูความเดิมของตัวรถกัน หลักๆเลยเราดูจากน็อตฝากระโปรงตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับลูกค้า น็อตยังไม่ได้ขันเนาะ น็อตเดิม นะครับแก้มเดิมนะครับผมความเดิมของรถเนาะไม่มีอะไรนะครับคันหน้าเดิมนะครับนะฮะสติกเกอร์ลาเบลพวกนี้อยู่ครบเนาะฝากระโปรงเดิมนะครับผมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับแสดงว่ารถคันนี้เดิมทั้งคันนะครับผมนะฮะประตูให้ดูแล้วด้านหน้าห้องเครื่องให้ดูแล้วรถคันนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการันตีนะครับเช็คศูนย์ได้นะครับผมว่ารถเนี่ยเดิมหรือเปล่าเนาะนะครับคันนี้พี่หนุ่มเพิ่งได้มาจริงๆแล้วพี่หนุ่มมี Almera Turbo ทั้งหมดสามคันนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูราคาโปรโมชั่นพิเศษของคันนี้ว่าเราจะให้ราคาที่เท่าไหร่รับรองพิเศษแน่นอน โอเคครับสำหรับ Almera นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับสีขาวมุกสวยๆคันนี้พร้อมชุดแต่งรอบคันยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับพี่หนุ่มมีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับวันนี้นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแต่วันนี้นะครับลดราคาเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพิเศษเลยนะครับจัดไฟแนนซ์เป็นฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องดาวน์เลยนะครับคันนี้สำหรับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับดูรถได้ที่ D Auto Used Car นะครับติดกับ Nissan อุบลราชธานีนะครับผมหรือว่าฝากติดตามดูในเพจใน Facebook นะครับแล้วก็ใน YouTube ก็ได้นะครับผมแล้วติดต่อตามเพจมาได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจนะการันตีความเดิมความสวยให้นะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับพร้อมชุดแต่งสวยๆคันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
D Auto.